เดี๋ยวมาชวนแพนด้าไปวัดกันค่ะทุกคน แพนด้า ได้ไปวัดกับแม่ไหม ไม่เอา ไปแป๊บเดียว เดี๋ยวแม่เอาน้องไปด้วย ไป ไม่เอา โอ้โห ไปกะเพราไป ไป แม่เอาน้องไปนะ ไปไหว้พระดีกว่า ไปทุบพระไป ด้า ด้า โอ้มึนเลยค่ะทุกคน พี่ด้า เท้า เท้าเอ้ย เท้า ไป เท้าไปไหม เท้าไปไหมลูก เท้าไปอยู่แล้วทุกคน เท้าชอบทุกคน เขาชอบนั่งรถ เอาพี่ด้าล่ะ อ๋อ พี่ด้าไม่ไป งั้นพี่ด้าอยู่บ้านนะ นะ อ่ะ อยู่บ้านนะ ชวนไปวัดพี่ด้ารู้มากนะคะ ทุกคนดูสิคะ เอาด้า ไปไหม โอ้ไม่เอา <laughs> เสียงอ่อยเสียงหวานแล้วค่ะ อ่ะแม่หอมทีเร็วๆ มาหอมจุ๊บทีเร็ว เดี๋ยวแม่มานะครับ เดี๋ยวแม่มานะครับ นะ มาโอเคโอเค